จูกะบางโอนกรุบกรุบเคนียนะจ๊ะเด้อสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขูสุขคนจ้ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เพื่อนพ้องทุกคนทุกท่านจ้า <laughs> ตาตา โอ้ยถ้าทุกคนได้เห็นหนาวหัวหน้าตอนนี้เด้อ ไอ้ตรงนั้นน่ะฉันเก็บเบิ้งแล้วนี่ข้างบนนี่ ตรงนั้นน่ะเก็บเบิ้งแล้ว นี่เยอะมานี่เยอะมานี่เยอะมานี่ตรงกลางตรงกลางข้างบนเลยข้างบนสูงๆนั่น ตาโน่นตรงนู้นลูกตรงนู้น <laughs> หัวหน้าอยากกินบักทันเขมรท่านเรียกว่ากันเตรีย <laughs> พี่น้องเอ้ยซีกันเตรียเลยกินบักท่านบอเนี่ย เอา ขึ้นไปเอาปุงกี้ไปไว้ข้างบนเลย โอ้ยมันจะร่วงของเขา <laughs> ลูกพี่อยากลูกน้องจัดให้ เก็บบักท่านเพิ่นน่ะ
นี่เราจะพามากินบักทัน
บักทันภาษาลาวเพิ่นเอิ้นว่าบักทันพี่น้องคะ อันนะอันนะอย่าไปยืน
กินเล็บแมวเด้อ ไม่เล็บแมวเขาก็กิน
<laughs>
มันอยู่ตรงกลางเลย
บอกว่าให้เอาปุงกี้ไปไว้ตรงต้น
มาเด้อครับนี่
ยังค่ะ
บักทัน
กันเตรีย
เรีย
กันเตรียกันเตรีย
เราจะไม่กินดอกเล็บแมวอ่ะ
เราเบื่อแล้วใช่ไหม
ลูกมันเล็ก
เราเบื่อแล้ว
ลูกมัน ลูกมันเล็ก เรากินอันนี้ดีกว่าเนี่ยดูครับ เดี๋ยวเราจะกินให้ดูนะ
อันนี้
ว่ามันจะอร่อยแค่ไหน
ปลอดสารพิษด้วยนะครับ เกลือ
โอ้
จวด
อร่อยเหมือนกันนะนี่
อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย <coughs> อร่อยเหมือนกันนะเนี่ยลองพูดสิ
เดี๋ยวเรา ต้องไปหาคือพริก
เดี๋ยวพริกเกลือ
เกลือ
<laughs>
เมนชอบพูดครับอ่ะ
ตาเก็บมาให้ลูกพี่ลูกหนึ่งสิโยนมาให้ลูกพี่ลูกหนึ่ง
เนี่ยตรงกลางมีแต่ลูกไม่
นั่นน่ะอู้เอาขยับมาใกล้ๆตรงร่มหน่อยร้อน
นี่ครับ
โอ้อ่ะพูดด้วยบอกว่าอร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
เดี๋ยวเราจะเห็นให้ดูนะ
<laughs>
ว่ามันจะอร่อยแค่ไหน
น้ำลายแตกสวด รสชาติเป็นยังไงคะ
เปรี้ยวหวาน อยู่ในลูกเดียวกันหรือ
<laughs> โอ้
แล้วเราก็คายเม็ดออกมา
เดี๋ยวบอกกันอร่อยเหมือนกันนะเนี่ยเอาเราพูดดิเร็วให้ FC ทางไกลคนหนึ่งนะชอบพูดอย่างนี้แหละเร็วเลย เร็วอร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
พูดไม่เป็น
FC ทางไกลท่านหนึ่งชอบพูดว่าอร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
เราจะไปหาซื้อพริก
<laughs> ปุ่นไปเอาเกาะไปวางไว้ตรงกลางอ่ะป้า แล้วก็นั่งตรงปุ้งกีข้างล่างน่ะเอาไปวางข้างบนน่ะน่ะเนี่ยน่ะข้างบนน่ะ เน่นั่นน่ะนั่นน่ะ เตื้อเตื้อนี่ โอ้โห
จะไม่มีเน่า
แน่นอนค่ะ โอ้จั่วจั่ว โอ้ยแซ่บใหญ่กว่าน้อยตาซะนี่อ่ะปิดเบิ้งปิดน้อยตาไว้เบิ้ง
อ๋อ
ปิดน้อยตาเบิ้งข้างเดียว ติ้ง ติ้ง
เดี๋ยวเราจะกินให้ดูนี่
ติ้งอย่างเงี้ยนะติ้ง
เดี๋ยวเราไปหาเกลือพริกก่อน
พริกเกลือ นั่นน่ะเห็นไหมอยู่นู่นน่ะอยู่นู่นน่ะ อ่ะเลื่อนให้นิดนึงเลื่อนให้นิดนึง <laughs> พี่น้องเอ้ย พ่อได้ขำขันพ่อได้หัวหล่อสนุกสนานบ่เครียดเนาะค่ะเนาะ จอมลงทุนบ่เจ้าว่าฮะก็เจ้าว่าจอมลงทุนบ่นี่เบิ่งเอา มาติดเครื่องไมโครให้ลูกน้องเก็บบักทันให้กินเนี่ยเอา เอิ้น เออ เออผุดปวนปวน มุดไปแล้วมุดไปแล้ว
มาหาหัวหน้า
มาหาหัวหน้าหุ่นหัวหน้าอยู่
หัวหน้าจรุย
มา จากแม่พ่อไปเก็บมากัน ทัน
เก็บเลือดเนาะ
เห็นคือ
เลือดไปเก็บบักทันไหม
ออกแม่พ่อมาเก็บบักทัน
ราคาบักหาล้านเอามาเก็บบักทันเนาะ
โอ้ยเงินได้พ่อเลย
เลือดไหลเนาะ
ไปบอกน้องไปหาแน่
จักชั่วโมงไง
ฮะ
จักชั่วโมงเนี่ยดันน้ำมันน้ำมันที่จาก
เขาสิว่าหยังบ่
บอ
อ๋อเพื่อนหัวหน้าเขาละว่าบ่เขาไม่ได้ไปทำไรอย่างเขาไปปิดน้ำกันน้ำ
เจ้า
ลิ้นเนี่ยขอเข้าเลี้ยว
มันเลี้ยว
ข้างล่างเนี่ย
รถไถมันลงได้บ่
ได้ ลูกน้องคือปัญหา
เจ้าแค่สิแก้โตหลายน้ำสิแห้งนี้จากหอยเขาไม่ได้ไปเอาน้ำไปใช้แล้วกันปิดน้ำมาหลายเลยจะลงไปบนน้ำข่อยก้อนก็ได้
คนมันเฮ็ดโดนนะ
ไปรู้อยู่ดอกว่าเจ้ารวยออกไป
ฮะ
คน
พ่อมาเก็บบักทัน
เฮ็ดโดนนะ
ตั้งวะ
คอยหูอยู่ดอกว่าจะรวยจัง
เนี่ยวันนี้ยังรวยเป็นหนาเป็นตาที่ไปพ่อมาเก็บบักทันมีเจ้าเดียวนี่แหละในโลก
เอามาข้อมาเก็บบักทัน โอ้ พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งกันนี่เด้อ มีเจ้าเดียวนะ
แม่มีเจ้าดีเจ้าเดียวที่เฮ็ดอีหยังที่แบบรวยที่สุดในโลก
โอ้มาเก็บมาทัน
อัน การเรียกงานพร้อมมาไปเจ้าใดไปเจ้าใด น้ำหายังล่ามาพอ
เดี๋ยวพาลูกน้องไปเบิ่งว่าถ้ามันดันได้เดี๋ยวให้ไปดันให้
ได
มันบ่หายแม่จะรวย้
้ เจาไปขั้นไหน
ฮะ
ไปน้ำข่อย
ก็ไปน้ำเจ้าละเดี๋ยวมันเก็บขั้นก่อน
คนรวยอะไรกันคือทางนะ
เขมรก็หยังนี่เขมรก็หยัง
ฮะ กระเตรีย
กันเตรีย
กระเตรีย
กำลังเคยพอเลย
ฮะ
เวลาว่าง
เก็บ
บ่ นี่อันกันไลฟ์สดเพิ่นไปอะนะ เวลาว่างน่ะคนรวยเขาเก็บบักทันกินเล่น ปกติคนจนเขาสิใส่ไม้ตอย คนรวยเฮ็ดจั่งใด เอามันคนเฮ็ดเล่นๆ ไป โอ้
เจ้า แมคโครมาเก็บทุเรียนหัว
เคยเห็น
นั่นเด้
ไป
แมคโครเก็บทุเรียนคันนั้น
ใส่มื้อนี้ผมก็ใส่ไปใส่
กะถมอ้อมๆ นี่แหละจ้ะ
นี่ไปเรื่อยๆ
กะเฮ็ดอยู่นี่ล่ะ อีกพรรษาหนึ่งก็บ่แล้ว
ผู้เจ้าทางอีสานผู้บ่ต้องไปใส่นะ
โอ้ ถืกคอแล้วดีเด้อเนาะ
เอา ตาตาลงมาแล้วค่ะทุกคน
ที่เก็บมาจาก นี่ผลไม้ชนิดนี้แหละ ที่เก็บมาด้วยลำพังลำแพงว่ามันกิโลละถืกๆ ได้ค่ะ ว่าคันลงนี่ กิโลละหมื่นค่ะ ว่าก่อนวันเก็บบักทันเขาค่ะ เบิ่งว่าทำไมพี่น้อง บ้านเฮาบ่เคยมีนะคะ
ทำไมไม่เอาเข้าร่ม
มันต้องใส่ไม้ตอย
เออ
แต่สำหรับเจ้านี่ บักทันกิโลละ 100 บ่แม่น
ไปขายยาให้เขา
กิโลละหมื่นค่ะ
พูดไปพูดมา เออ เสียทรงผม
ใส่ตา
ใส่ล่ะ ลา
สิพามาส่งคืน
ไปเบิ่งงานดันให้เราแน่
บ่กล้ากินน้ำอ่ะ
เอากินอ่ะ
เอา เอา เอา
แพง ใส่เดี๋ยวข้อเก็บมันแพงค่ะ
โอ้ย ย่านเขาคิดค่าอันไม่ข้อขึ้นไปเก็บติ
เมียผมก็บอกเมียผม โอ้ย กระบวนหาสูเอา
ขึ้นไป ดี
โอ้ย
ม่วนดี
ธรรมชาติดีนะ
แซ่บเลยเหรอ ลองเบิ่งว่ะ
เออ มันโอเคอยู่
โอ้ สมราคาค่ะ สมของกินค่ะ
ไปเบิ่ง ไปเบิ่งงาน
ไปไปไป เอาไปด้วย เอาไปด้วย เอาไป ติดไป ติดมือไป ไปดูแป๊บหนึ่งไป
ระวังระบบไฟเด้อ ไฟช็อตเด้อ เสียชีวิตคาที่
เขาบ่ว่าหยังเนาะ
เอารถไถดันก็อ้าย มีมดเราบอกว่าจะเอารถลงไปก่อน เอารถไถลงไป
โอ้โห นายกอูจะให้แมคโครเหรอ ไม่เอา ต้องให้เขา
อ๋อ เอาไปไปไป ขึ้นไป อ๋อ
เข้าไปวะ จะเลือก
เออ ไป แจ๋ว <laughs> เอฟซีทางไกลด้วยค่ะ พี่น้องค่ะ <laughs> พ่อได้หัวเราะ ไป หัวหน้ายังไปกินข้าวเฮา ใส่ละอาม
อาม
อามเอ้ย
อาม
ไปไปกินข้าวลา ไปกินข้าว ไปกินข้าว เที่ยงแล้วปะมา
เว้ย เมื่อกี้มันคือขยันเลยวะ
เอ้า เขาก็ฮักเขาเนาะ
แม่นโดนหัวหันไม่บอก
มันลูกชายเขาคนเดียวนะ เขาก็ฮักของเขาเนาะ อ่ะ ไป บายบายก่อนนะคะ เดี๋ยวพักเที่ยงก่อนเด้อค่ะเด้อ